อ่าสวัสดีครับมี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่กันใน Sword of Justice นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตมารีวิวอาชีพแล้วกันนะครับ แต่อันนี้คือหมีเล่นครบแล้วตอน closed beta ทุกอาชีพเลยนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตพูดก่อนที่หมีเล่นน่าจะเล่นตอน Open Beta ก็คือเวทพิษนั่นเองนะครับ เวทพิษก็มีการโจมตีหมู่ แอล อี หมู่ แล้วก็ถ้าไม่ตายมันจะเป็นอมตะแล้วบินได้ แล้วก็ปล่อยเป็นพลังลงมา หมีว่าตอนสงครามมันดีมากเลยครับ แล้วก็การโจมตีระยะไกลค่อนข้างดี เล่นง่ายด้วย ก็เผื่อใครสนใจนะครับ ต่อไปเป็นส่วนกระบี่บัตโตไซนั่นเองนะครับ อันนี้ก็บอกได้เลยว่าแรงเร็ว เออ เห็นเขาบอกว่า patch นี้กระบี่น่าจะแรงสุดแล้ว แต่อาจจะมีปัญหาตรงที่ว่ามันต้องเข้าแลกบอสนิดนึงนะ คนเล่นก็อาจจะต้องแบบ เออ มีการโยกหลบบอสสักนิดนึงนะครับ แบบตีด้วยหลบด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะ เผื่อใครที่แบบ แต่ว่าท่าเธอมันเท่มากนะ สมกับเป็นบัตโตไซจริงๆนะครับ อ่ะ ต่อไปเป็นในส่วนหอกนะครับผม อันนี้ก็รีวิว อันนี้บอกได้เลยว่ามันมาก ถึกด้วย แต่ว่าถึกไม่เท่าหมัด แต่ว่ามี damage เนี่ยที่ค่อนข้างแรงกว่าหมัดเยอะเลยครับ แล้วก็ท่าหมู่เยอะมากเลย เข้าไปแบบ เอ่อ หมุนทวนในกลางวงนะครับ อ่า ต่อไปเป็นในส่วนอาชีพล่มนะครับ หรือว่าเรียกพระหรือเรียกฮิวก็ได้ ก็อันนี้เอาไปว่าไม่มีทางตกงานแน่นอนอาชีพนี้ เพราะว่าจะลงดันยังไงก็ต้องมีอาชีพนี้ครับ ไม่อย่างนั้นไม่ไป ไปไม่รอดแน่นอนนะครับ อ่า ต่อไปเป็นในส่วนพินนะครับ damage หมีว่าจากที่หมีลอง damage ไม่ขนาดพิษแต่แรง ข้อดีของอาชีพพินเลยก็คืออะไร รู้สึกว่า skill effect มันสวยสุดในเกมแล้วว่ายิงเป็นนกฟีนิกซ์บ้าง โอ้โห ลมอะไรไม่รู้อะ หมีอัดใน iPhone นี่แบบภาพสวยมากเลย skill อะ ก็สนุกครับอาชีพนี้นะ ก็ถ้าใครชอบแบบสายยิงไกลดูเอฟเฟกต์สวยๆ อาชีพนี้คือคำตอบของคุณแน่นอนนะครับ อ่า ต่อไปเป็นในส่วนวานพาสไม่ใช่แล้วสายหมัดนั่นเองนะครับ ก็อันนี้จากที่ลองนะ พี วี พี พี วี อี มีว่ามันน่าจะ defense เยอะที่สุดแล้วแหละจากค่า status ที่เขาบอกนะ ก็คือถึกครับ มีโล่อมตะโอ้เยอะแยะเลย แล้วก็มี damage ที่ค่อนข้างแรงนะ แต่ว่าจากที่มีลองไปฆ่าเขาเนี่ยโอ้โหต่อยมันจะตายแต่ตัวยากมากเลยครับ แต่เรื่องถึกนี่มือหนึ่งแน่นอนนะ อ่ะสรุปสายฟรีสายเติมไม่ตกงานมีให้สี่อาชีพ อันเนี้ยเวทพิษแน่นอนหนึ่ง อ่า ต่อไปให้พินครับสอง แล้วก็อันที่สามพระนั่นเองนะครับ ไม่มีทางตกงานแน่นอน สี่ สามอาชีพเนี้ยหมีมั่นใจเลย ลงไปไงคนก็รับนะครับ แล้วก็อีกอาชีพหนึ่งที่มันขาดไม่ได้เลยก็คือหมัดครับ เพราะว่าต้องมีแทงค์เพราะว่าตีบอสต้องมีคนเปิดถูกไหมครับ แต่ว่าถ้าเกิดสมมติไม่เล่นหมัดจะเอาเป็นทวนก็ได้นะ คือหมีจะบอกว่าเกมเนี้ยมันทำ balance อาชีพมาค่อนข้างใช้ได้อยู่ แล้วก็ในส่วนการเติมเงินไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่ครับ เพราะฉะนั้นแล้วอยากเล่นอะไรก็เล่นไป อันนี้หมีรีวิวนะ ถ้าชอบแบบแนวหน้ามันๆอ่ะหมีแนะนำหอกโคตรมันเลยเข้าไปทิ่มเป็นสิบเลยอ่ะ เออตายยากด้วยนะครับ ถ้าชอบแท้งแบบโหตายยากเลยแบบโดนลุมยังไงก็ตายยากอยู่ดีก็เป็นหมัดเลยครับ พินกับพิษไม่ต่างกันเท่าไหร่แต่ว่าหมีว่าพิษแรงกว่าในความรู้สึกแล้วหมีรู้สึกว่าพิษมันโกงตรงท่าไม้ตายอ่ะเวลาใช้ท่าไม้ตายมันจะเออบินขึ้นฟ้าเป็นอมตะแล้วมันจะยิงเวทลงมาโอ้โหหมีว่าวอสงครามดีมาก กระบี่ก็ damage แรงแต่มีปัญหาคือต้องเข้าใกล้บางที พี วี พี สิบสอง สิบสอง เข้าไปอย่างเงี้ยโดนหนึ่งต่อห้ามันยืนไม่ได้มันต้องแบบ เอ่อใช้ step การเล่นอ่ะก็คือต้องพยายาม warp ครับพยายามหายตัวแล้วก็ไปตีตัวข้างหลังหา damage เอาง่ายๆเล่นกระบี่เหมือนแอดอะอารมณ์อย่างนั้นเลยจริงๆถ้าเพื่อนๆสงสัยก็ลองไปดูคลิปก็ได้ครับเดี๋ยวหมีจะทยอยลงเรื่อยๆนะอ่าประมาณนี้แหละครับ อ่ะอันนี้ก็เป็นความเห็นส่วนตัวของหมีนะที่หมีเล่นมานะครับเพื่อนๆก็ลองเอาไปเลือกดูก็ได้ครับ อันนี้น่าจะเป็นโค้ด beta วันสุดท้ายแล้ว จริงๆชอบอะไรก็เล่นไปก็ได้ครับจริงๆเกมนี้มันก็ทำ balance มาค่อนข้างดีอ่ะเออก็ บางคนอาจจะชอบก็ได้ต้องลองดูนะครับวู้ฮู้อันนี้บินเล่นครับขำไม่มีอะไรทำ บินฉันไปที่ไหน เนี่ยข้อเนี่ยหมีชอบเวลามันบินมากเลยนะมันออกแนวแบบ ถ้าเป็นแบบเกมจีนเกมอื่นมันจะมีตกลงมาใช่นี่โอ้โหดูท่าดูท่าบินก่อนอย่างจ้าบอะ อันนี้คือเวทพิษนะครับอะไรนะลูมิน่ามั้งเออลูมิน่านะครับประมาณนี้โอ้โห อ่ะอันนี้ก็เป็นคำแนะนำของหมีนะครับเผื่อใครที่อยากจะลองเล่นเกมนี้ก็หรือเลือกเลือกอาชีพก็สามารถพิมพ์ใต้คอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนได้นะครับเอาเป็นว่าลองเล่นดูแล้วสนุกแน่นอน อ่ะแล้วเจอกันนะครับ